สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุกูสุขคนครับผมพบกับผมกับช่องเบนซ์พงศกรคำพุนร่วมมิตรครับ พี่น้องครับ มือนี้สิพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับ ไอ้กล้วยนะครับ กล้วยที่มันใบด่างๆนะครับแม่ว่าแม่เห็นพะนะแม่ปลูกไว้สิพาพี่น้องไปเบิ้งครับ มันแม่นอีหลีบ่มาอันนี้ก็อันนี้ต้นไอ้ต้นหมากสิเห็นบ่ต้นหมากเนี่ยเราปลูกไว้
เบิ่งกล้วยด่างพี่น้อง
นี่กับบักนาวครับ มะนาวนะครับ
มันดอกไม้จ้ะ
อันนี้สวนบักนาวครับสวนบักนาว
ต้นไม่ไหว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบต้นสิบเอ็ดสิบสองอันนี้ต้นบักม่วงบักม่วงพันธุ์เออมันคือต้นน้อยแท้
กินไว้เบิดแล้ววาง
กินน้อยเบิดแล้ว มันเป็นหน่วยครับต้นสนีมันมันเป็นหน่วยหรอไหมครับ มันพันธุ์นี่อย่างบุผมกับบ่รู้คือกัน
มาเบิ่งกล้วยด่าง
กล้วยด่างมันห้องมาได้ไกลบ่ล่ะ มันแม่นได้ดีบ่
มาเบิ่งกล้วยด่างน่ะมันด่างอีหลีบ่เนี่ย
อันเป็นแข้งกันตี
เออว่ามันเห็นเพนลงอยู่ในแบบ
ห่วยสิบ่รวยแล้วบ่บัดนี้อีหลีติเด้อเด้
เห็น
เอาอีหลีพะนะนี่นี่แม่นตัวนี่แม่นอีหลีเด้อเด้ไปเบิ่ง
เนี่ยเนี่ย
นี่
แนมได้สุสีด่างเกาะ
ฮะ
นี่นี่
ไส
ด่างอีหลีได้อเนี่ย นี่แม่เห็นเขาลงอยู่นี่ มาทายเบิ่งใกล้ๆดูนี่ เนี่ยถามเพิ่นทุกวันสีด่างโลนี่
ดังบ่กับพี่น้องแบบนั้นสิ
ด่างอีหลีได้ล่ะ
ด่างหรือมันอ่อน
เนี่ย
มันมันท่านไหนมันท่านไหนอ่อนมัน
ว่านี่เด้
มันอ่อนอยู่บ่
หมูใหญ่มันกระด้างอยู่น้อยๆนี่นี่นี่เห็นบ่
ห่วยสิบ่ได้มานอนเฝ้าพุ่นบ่ล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี้
ผมบ่แม่นสิแม่นอยู่บ่ครับ
เออ
แม่นบ่ผู้หูเนี่ยจังเสีย
มาเบิ่งครับพี่น้องครับ
เนี่ย เนี่ยมันเป็นจังเสีย
อันนี้ก็ด่างคือกัน
อืม
เนี่ย เนี่ยมันเป็นดังๆสิแม่พี่น้อง
เอ้ยมันต้นน้อยมันก็เลยอันนี้บ่
แม่เห็นเขาลงแบบนี้อยู่
แม่นบ่
เออ แบบนี้ก็เห็นสิบ่ได้มานอนเฝ้าติพี่น้องนี่
นอนเฝ้าหรือมื้อแลงอะเขาสิมาลัก
เออ มาเบิ่งทางนี้ดูบัดนี้
เมื่อคันท้ายลงไปเขาสิบ่ฮู้จักบ่
อันนี้ด่างบ่จ้ะพี่น้องนี่
โอ้ย
อันนี้อีหยังมาด่างจังซี่นี่ยามใดสูสีด่างก่อนเนี่ย
<laughs> ยามใดสุสิดังเจ้
เออ
ปลูกบักหลายต้น
คือบ่ด่างนี่ให้ได้หลายๆนี่เป็นหยังบัดนี้มาเบิ่งกล้วยสุกเด้อบัดนี้ บัดนี้ อันนี้มันด่างบ่พี่น้อง
กล้วยสุก
กล้วยสุกว่ามาเบิ่งกล้วยด่างแล้วเห็นกล้วยสุก ตัดก่อนเด้อพี่น้องมานี่เดี๋ยวไปบ่มกัน
โอ้มามา
เอ้า
เอาตัดออกได้บ่
เออ
เอาตัดออกให้หน่อย
ทำออก
มันบ่ด่างก็เลยตัดออก
มันบ่ดังดิบ่ดังตัดถิ่มมานะ
พอด่างตามมันถิ่มรวด
โอ้ยอย่าวางสั่นว่าได้กินสิจะหน่วยสำนีล่ะสิได้ขายแต่ละหวีได้ยี่สิบบาทได้ดิที่คือเพิ่นว่าอั่นดิ
เออสิได้ขายแต่ละยี่สิบบาทอยู่นี่ตีก็บ่ได้ขายสองแสนสามแสนก็เพิ่นเนี่ย
สรุปดังบ่ดัง
ยันได้สุดสีด่างก็ว่านี่เด้แต่เด้แม่ว่าด่างอยู่เด้นั่นแม่
มันก็คืออยู่เด้อล่ะเนาะ
คืออยู่เด้ เห็นเพิ่นลงอยู่เด้ถ่ายเบิ่งไกลๆพี่น้อง
เออ
ผู้ใดหูจักบอกให้นี่เขาก็มาเห็นมือนี้นี่แม่เบิ่งไกลๆเขาว่ามันคืออยู่เด้จะบ่ได้มานอนเฝ้าติพี่น้องเนี่ยหมองเขียวกับเขียวไหมนี่ไหมหมองจักซี่ไหมนี่ไหม
บ่แม่นสิได้ห้าหมื่นอีหลีติแม่
มันแม่นมันดังคือมันเป็นโรค <laughs> ลงไปเพิ่นบอกมาได้รับพี่น้องกับใบแก้ก็ว่ามันอ่อนกับอันแก้ก็ดังแหม่นี่แหม่
แม่นบ่ครับพี่น้องพี่น้องว่าแม่นบ่
นี่แหม่
มันแม่นดังบ่
เนี่ย มันดังอยู่แต่ว่ามันน้อย เส้นน้อย เนี่ย
มันก็คือเด้อล่ะเนาะ
ก็คือจั่งมันด่างอยู่
มันกระด้างนั่นล่ะแม่ว่าน่ะเบิ่งให้แน่พี่น้อง นี่แหม่
อีหลีแม่นบ่ซั้น
มันว่าใบแก่กับกับกับกระด้างแก่ไหม
ต้นน้อยต้นนั้นคือกันบ่แม่น
บ่บัดหมูมันโมแมนอันเนี้ยเนี่ยเขาว่ามันอ่อนเนี่ยหมูนี่ก็คือบ่ด่างคันเนี่ยเดี๋ยวปื้อๆอยู่ก็เนี่ยมันเป็นเงาเดียวกันเนี่ย เนี่ยใบนี่กระด้างคือกัน
อืม เอาเดียวกัน
เออ มันเป็นเงาเดียวกัน เนี่ย อันนี้ก็เป็น นี่ก็ด่างคือกัน นี่
อืม
ได้ เอออย่าไปกินไก่แค่ปาดออกสักก้อนลูก เนี่ย เงาเดียวกัน
อืม คืออยู่ล่ะ คือสีด่างอยู่
คืออยู่ คือสีด่างอยู่เด้ล่ะ
แต่ว่าไอ้กระเทียมมันด่างใบส่ำนี้ขายได้บ่
ก็จักเหลียวก็สิขายได้ชัวว่าแตะมันซื้อ
แม่นบ่ครับพี่น้องครับพี่น้องว่ามัน
เนี่ยแต่หมูเพิ่นก็ยังบ่ด่างนี่
มันมันเป็นกล้วยด่างใบที่เขาลงบ่ครับ ที่เพิ่นไอ้ว่ากล้วยด่าง
มันด่างบ่ว่าตีนี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งเพราะว่า
ใบด่างบ่
เพราะว่ามันเป็นเงาเดียวกัน
อืม
เนี่ย เนี่ยใบนี่ก็ด่างคือกัน เพราะว่าหมูหมูหมูบ่เป็นไหม
อืม อันนี้ซุ้มซุ้มไอ้
หมูอื่นบ่เป็นเด้
ซุ้มที่ปลูกใหญ่ก่อน
มันเป็นกล้วยตานีติแม่
กล้วยน้ำบ้านนี่ล่ะ
กล้วยน้ำว้า
เนี่ยหมูเพิ่นมันบ่ด่างเด้
อืม ซุ้มนี้ก็บ่ด่าง
แต่บัดบัดเพิ่นนี่เพิ่นด่างเนี่ยเดี๋ยวปื้อๆอยู่หมูหมูอื่น
บ่แม่นดอกตัวกัน
จักแล้ว มันก็งามอยู่เด้ล่ะเดี๋ยวเบื้องนั่นเห็นบ่
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ
ใกล้ๆก็นี่ เพราะว่ามันมีสองต้นต้นหนึ่งกระด้างอยู่แต่บ่ด่างหลายคือต้นนี้คันว่าใบอ่อนใบแก่มันกระด้างแม่ก็สิว่าแม่สิบ่ได้เมาเต้นกลางมันนี่เป่าสิมาแรง
อืม อืมเอาตินมานอนนี่รถ
สิกินติแม่ตัวข้าเกีย
นะครับบ่ได้ดอกครับใบด่างได้แต่
ครับ เต้นตะกล้วยสุก
เคี้ยก็สุกนี่แหละครับโอ้ยจักสิแม่นบ่บุรอติดตามครับ
ผู้ใดหูจักก็บอกเลยเด้อจ้า
ถ้าบ่ได้ฮู้จักก็บอกผมแหน่
เอาลูกไอ้มันหิวฮ้อนนะผู้ใดหูจักก็บอกแน่มันดังแท้บ่แต่ว่าเห็นเพิ่นลงอยู่จังเสีย
อืม
แบบเนี้ยซ้ำกันเนี่ย
อันนี้ต้นม่วง
สิถ่ายรูปถ่ายถ่ายรูปลงอีกเทื่อนึง
อืม
อืมลงเฟียถามเพิ่นเห็นมันดังอีดีบ่
ให้รูปลงถามเพิ่น
อันนี้บักม่วงมื้อนี้ก็กินหน่วยไปเบิดแล้วนี่ ธิดาต้นน้อยๆก็เป็นหมากแล้ว
ธิดา ครับ
หมากฝรั่งใหญ่ได้กินไปแล้วหน่วยหนึ่งสีดาสีชมพูนี่เป็นหน่วยแล้วนี่ต้นน้อยๆนี่มันดออยู่นี่ต้นนั่นน่ะเป็นหน่วยก้อนเขานั่นนี่ เป็นหน่วยน้อยๆสีดาทางในมันสีชมพู อันนี้ก็เบิดไปแล้วต้นหมากมันเบิดแล้ว บักนาวก็เต็มต้นอยู่นี่ เนี่ยบักนาวอ่ะ
มีอีกบ่ไปด่าง
ยังวะนี่อยู่ปะเดีนั่งเหนือเหืออยู่ปุ่นเดี๋ยวเบิ่งก็คือคือเด้
อืมเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งคือคืออยู่ครับ
ถ่ายรูปลงอีกเทื่อนึง
อืม บักนาว
กูเบิ่งดอกไม้จ้ะแก่ตะไคร้ก็บ่อึดพี่น้องแม่ลูกเดียวมาแม่วิวอันนี้บักกี้
คนยาง
ลูกคุณเสือแต่ละ
อืม
ยายเลาหูบ่ดีเด้อค่ะ
หูหนวก
หูบ่ดี
หูบ่ดีนะครับแล้วบ่ได้ยินครับ
ห้องใช้กันเอา
ต้องห้องใส่กันครับ ต้องห้องเอาได้พี่น้องบ่ซั่นแล้วบ่ได้ยิน
ปลูกหยังบ่ดู
ปลูกหยัง
ปลูกมันข้าวโพด
ข้าวโพด
เว้าค่อยค่อยดู เว้าค่อยค่อยดู
ปลูกจากต้น เห็นเห็นบอกครับบไดยินยายปลูกจากต้น
ปลูกข้าวโพดบัด
ขาใหญ่แท้ปลูกจากต้น ปลูกจากต้น ปลูกจากต้น
ฮะ
ปลูกจากต้น ปลูกจากต้น
ปลูกจะคนที
ปลูกจากต้น
ปลูกหมดที่ต้นนี่แล้ว
โอ้ยต้น เราเคยได้ยินครับ
ให้ขุดซอยบ่
มันมีแต่ไหนผูกกับผูกไม่งั้นหมดเดียว
ขุดไปแล้วครับขุดซอยแล้วแล้ววางเสีย
เอ้ย
บอกแล้วดูบอกเพื่อนดูขุดซอยมาหันน่ะ
ปลูกน้ำบ่
ขุดซอยมาหันครับพี่น้องมาเสีย
ฮะปลูกน้ำบ่
ปลูกรถ
ลองมึงบ่
ที่ปลูกให้ไหนมันคือว่าหก
หรือบ่กล้า
พอแล้ววางเสีย
พอแล้ว
มันหัวกระสัน
พอแล้ว พอแล้ว
งูสิมา
พอแล้ว
ซนเออ
เออ
มันพออยู่เสียหยาซื่อๆ
เอา
ถ้าของเจ้าอีหยังทก
อยู่ซื่อๆบ่เป็นพี่น้อง
อยู่จะซื้อว่าเป็นครับ
มาไหนก็ความ
รถมันไหลคือเสียแล้วครับพุทโธ
อายุซื่อๆกับบ่อยู่
พอแล้ว
เอามาเอาไปแม่อยู่ไปหลังบ้านหอยไว้แต่กินมื้อมันดอกบ่ทันได้ล้นก้นว่ามันสิบ่สุกง่ายเนาะเอาหิวไป
ไปใส่
เอาไปไว้พุ่นตะเนาะไว้นี่จังได
เอาออกอีกนะเดี๋ยวเนี่ย
อืออือ
บัดน้ำผูกไว้บ่ผูกหอยบ่ผูกที่ย้อน
เออ
ย้อนลง
ไปเอาไป
มันจังบ่ขู
ไปพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
เอาไปหอยไว้เถียงหน้าคุณ
พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อนะครับ
บาดนี้เอาถุงปุ๋ยถูก
สิมีคลิปอิหยังต่อไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า
เข้าใจบ่
สวัสดีครับ
แม่ไปเบิ่งอยู่หมู่บ้านนี่แม่ก็ว่ามันแก่อยู่
อืม
โอ้เอาไปเถียงหน้าคุณเสียผูกหอยเพชรขอเอาถุงปุ๋ยย่นมา
ไปท้ายเอากล้วย
พอดีหรือยัง พอยังนะคุณ